สวัสดีครับพี่น้องชาวทุกท่านครับ วันนี้ช่างก็จะมาพาพี่น้องมามัดสายเข้าวาล์วนะครับ ตัวใหม่นะครับพี่น้อง เบิ่งวาล์วกันครับ นี่นะครับ วาล์วจุฬาส่วน C บวก ขนาดเมตรแปดสิบเซนพี่น้อง เชือกเข้านี่ต้องเอาความยาว ซ้ำไม้อก สองเท่านะครับ นี่วัดไปหนึ่งเท่าแล้วแล้วก็เข้ามา ดึงมามัดทบกันอีกครับ สองเท่า เก็บเงา เงาซ้ำไม้อก สองเท่านะครับนี่ตัดไว้แล้วเตรียมไว้แล้วนะครับ มันก็จ่อหู ไว้มัดสายซุงเรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมา มัดกันนะครับลืมเลยนะครับโอ้ ลืมเลยครับ เชือกไปเหลี่ยมๆพี่น้อง ไปแทงกับหูไง มาช้อนเขา ไปเบิ่ง นี่ช้อน ช้อนไม่อกด้วยครับ ช้อนไม่อก กระแทงขึ้นมาครับ เดี๋ยวทะแยงครับทะแยงมาแบบนี้ครับ ช้อนไม่อกคือเก่าพี่น้อง เบิ่ง ช้อนไม่อกครึ่งสองเซนนะครับ บนบนล่างครับบนล่างช้อนไม่อกครับ หลังวาวนะครับ ขั้นตอนสำคัญเนาะครับที่ที่ ก่อนหน้านั้น ลูกค้า พี่น้อง มันมีมุมปิดนะครับ ปิดมุมครับบังมุมน้อยหนึ่งครับ เห็นไหมครับเป็นแบบนี้ สูงประมาณเนี่ย สูงประมาณขอมือหนึ่งนะครับ สูงประมาณขอมือหนึ่งครับ บ่วง เห็ดตัวนี้ลอดเข้ามาครับ ลอดมาใต้นี้ นี่ก็มัดแบบ มัดแบบ บ่หลุดนะครับ มัดให้แน่นนะครับ มัดแบบบ่หลุดบ่ให้หลุดได้นะครับนะครับ มัดให้แน่นครับดึงให้แน่น ดึงให้แน่น นี่ครับนะครับ ความสูงประมาณข้อมือ ข้อมือหนึ่งนะครับ เวลาเรา มัดแล้วให้เชือก เส้นนี้นะครับอยู่ ตรงนี้นะครับด้านด้านเชือกเส้นยาวนะครับ เป็นแนวอยู่ด้านนี้นะครับ ขึ้นมาปุ๊บ หมุนครับหมุนไอ้พันเชือก ตั้งแต่ละจับมาแบบนี้ครับ นี่แบบนี้ พัน มาไขว้กันพันหนึ่งรอบ สองรอบพันเขาในนะครับพันเขาด้านด้านในนะครับปลายมันนะ ที่ครับปลายมันเขาด้านในแบบนี้ครับ เทียบทับกันแบบนี้ครับ ดึงให้ตึงไว้ครับดึงสองเส้นให้ตึงไว้ พันเขาด้านในครับ สอง สาม สี่ครับสี่สี่เกี่ยวครับสี่เกี่ยวพอดีแล้วเขาก็เข้าดึงครับดึง ดึงให้ตึงทั้งสองข้าง ตึงเห็นไหมครับสิมันจะดึงให้เกี่ยวตึงมาตลอดครับ ครับ นี่นะครับเดี๋ยวว่าท่านเห็นไหมเบิ้งไหมนะพี่น้อง ปึ๊บนี่ครับ ปึ๊บ ครับไปปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปึ๊บดึงให้ดึงให้ตึงครับดึงตึงสองเส้นเลยด้วยครับนี่ครับ ดึงให้ตึงทั้งสองเส้นเลยครับ อันนี้ยังไม่ตึงเลยพี่น้อง ต้องให้ตึงๆเลยครับ จะดีว่าตึงครับดึงให้ตึง นะครับ ให้ตึงครับ นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปก็คือเอา เส้นนี้นะครับ มาตะกรุดเบ็ดลงไปด้านล่างครับ คือ เชือกเส้นนี้มันมาทางนี้เห็นไหมครับ เส้นนี้มาทางนี้ก็เอากลับขึ้นไป กลับขึ้น กลับขึ้นไปแล้วก็ตะกรุดเบ็ด แล้วเราดึงให้ตรงก่อนครับดึงให้มันได้แบบว่ายุบตรงกลางก่อนครับไปศูนย์ก่อน ครับ เบ็ดนี้รอด มาตะกรุดเบ็ด ย้อนกลับนะครับย้อนกลับเงินมัน เรากลับมาครับ ดึงให้แน่นเลยครับพี่น้อง เอาแน่นๆเลยครับ สองแล้ว สาม ก็สี่ครับประมาณสี่ นี่ครับ ประมาณสี่ครับ กดเบียดสี่รอบกลับไปกลับมานะครับมันก็จะเป็นแบบ ผม งามแบบนี้นะครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับ ต่อไป จะเป็นการมัด เรามัดระแวงเนาะพี่น้องเราว่าวเอียง มัดสี่เสาเราเวลาแก่ว่าวเอียง การมัดระแวงเอาไปเรียนเนาะเพราะว่ามันเอียงไปด้านด้าน ด้านซ้ายคือด้านนี้นะครับ เอาก็ดึง ดึงมา ปึ๊บ มาด้านนี้ เรามัดกัน ด้านนี้ครับด้านนี้ดีกว่า นอนไก่ นะ เห็นชัดดีนะครับ เอาเชือก เชือกเส้นหนึ่งมา ร่นปลายก่อนครับ ปลายเชือก จะแท่งง่ายครับ มันแหลมแหลม แทงลงไป หูนี่ครับ อันนี้กันครับแทงลงไป ด้านเดียวเลยครับพี่น้องด้านเดียวให้ผมจองหู หน่อยโพด คือการมันระแวง แล้วมันเอียงไปเนาะครับเนาะ ไปด้านนี้ เราหุ้มไม้พูดครับ ได้ครับรถซี่ครับ ครับ นี่ครับ ในด้านหน้าว่าวครับ เขามัดแบบนี้เลยครับ มัดให้ขาม ขามไม่ออกไปนะครับ ขามไม่ออกไปเนี่ย มันเอียงไปด้านนี้นะครับ มัด มัดระแวงขางขางที่มันเอียงไปเนาะพี่น้อง กลับมา มาด้านหลัง ปึ๊บเนี่ย เนี่ย เอามา ขาไม่อกมาด้านนี้นะครับ ขาไม่อกมาด้านนี้แล้วมามัดใส่ปีกครับ กุดเบ็ดครับ มาแบบตะกุดเบ็ด สอดลงไป ปึ๊บ ก็สอดขึ้นมาอีกสอดขึ้นมา เป็ด มือสิบังยังน้อยพี่น้อง ผู้เดียว เป็ด กดเบ็ดปึ๊บ แล้วก็มัด มันสิขามในอกมาด้านนี้นะครับแล้วก็มัดใส่ปีก แต่ที่มัดระแวงได้ก็ต้องมัดแบบที่เสาสอดในอกแบบนี้นะครับ ไม่ปีกไว้ด้านหน้า ในอกไว้ด้านหลัง สิมัดได้ ต้องมัดแบบนี้ไปก่อนครับมาแบบแก่ไปก่อนมาแบบทบมวยครับ มันแก่ได้นะครับ คือมันมันตรงแล้วก็คลายออกไปครับ เป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง คือการมัดระแวง เราเบ้าเอียงครับไปด้านใดก็มัดระแวงด้านนั้นติดปีก ขาไม่โอกไปครับมัดขาไม่โอก มัดขาไม่โอกไป ไปแบบนี้นะครับเนาะ โอเคเนาะครับผม นี่ครับ มัดแล้วทั้งสอง จุดแล้วนะครับบนล่างนะครับ ที่เหลือปลายมันนะครับว่าไฟแช็กร่นแปะ ทิ้งเลยนะครับเชือกปลายปลายเชือกครับ ที่นี่จุดมัดสายซุงเนาะพี่น้องสายซุงเวลาเฮา เฮ็ดยาวแล้วก็ ยาวอยู่ประมาณ เลยปีกมาน้อยนึงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเอาสองเท่าของความยาวไม่อกนะครับความยาวสาย สายเข้าเนาะพี่น้อง <coughs> นี่คือขีดขีดนี้คือขีดที่เฮาวัดจาก กลางกลางปีกว่าวเนาะครับเฮาวัดเอา center ตรงกลางปีกว่าวก่อนแล้วก็ วัดจากกลางปีกว่าวขึ้นมาเนี่ยสาม สามจุดห้าเซนติเมตรครับถ้าถ้าเส้นสี่เซนติเมตรมันสิกินหนาหลายโพดครับ สามจุดห้าเซนติเมตรพอดีนะครับบ่ว่าว่าวสองห้องหรือว่าว่าวหรือว่าว่าวจุฬาเนาะพี่น้อง จะได้ใส่ทอกันเนาะครับ การวัด การวัดตั้งสายซุงหรือว่าสายเข้านะครับว่ากินหนาส่ำใดนะครับ จากกลางกลางปีกขึ้นมาเนี่ย ขึ้นขึ้นมาทางปีกบนเนาะครับเนาะ สามจุดห้า เซนติเมตรเลยพี่น้อง ครับ โอเคเนาะครับผม เดี๋ยว ต่อไปเราก็จะ รวบสายซุง ลงมาเนาะครับ นี่ครับ แล้วก็รวบลงไปครับ รวบ สายซุงลงมา อายุกลางเส้นที่เราขีดไว้นะครับ วัฒนะครับ สองเส้นมาประจบมาบรรจบกันอยู่ กลางเส้นที่เราขีดไว้นะครับ แล้วก็รวบสายขึ้นไป รวบสายขึ้นมามัดได้เลยครับ การมัดกันนี้ครับ ตัดสองสายมา หล่นออกมา ดึงมาดึงมาครึ่งนึงครับ ลองครึ่งนึง เราจะเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนแบบว่ามันกินหน้ากินหลังหน่อยนึงบางเขาอยากปรับอีกหน่อยนึงนะครับเขาแก้แก้มัดได้นะครับ แก้มัดได้ง่ายๆนะครับเวลาเขามัด เห็นบ่ครับ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยพี่น้อง พร้อมขึ้นเล่นได้เลยครับเทสเดียวผ่านพี่น้อง ครับโอเคครับสวัสดีครับผม